วันนี้อีจันแคมป์จะพาลูกเพจไปเที่ยวไทยหัวใจอาสากันครับ เราก็เดินทางออกมาจากกรุงเทพตั้งแต่เวลาประมาณสัก3 ทุ่ม ตอนนี้ก็เกือบจะ6 โมงเช้าแล้วนะครับ เราจะไปสนับสนุนภารกิจของมูลนิธิพอสวนะครับ ที่โรงเรียนบ้านร่มเกล้า4ตำบลคีรีราชอำเภอพบพระจังหวัดตาก ผมเดินทางมากับพี่น้องชาวสมาคมออฟโรดไทยช่วยเหลือเพื่อนร่วมทางครับ เราจะไป support ทางมูลนิธิพอสวนะครับ เป็นอาสาสมัครออฟโรดครับ ซึ่งวันนี้ทางหน่วยพอสวนะครับ ก็มาออกเป็นหน่วยแพทย์ทันตกรรมเคลื่อนที่ครับ ไปทำการตรวจสุขภาพช่องปาก แล้วก็ฟันให้กับประชาชนในถิ่นทุรกันดารนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้ผมจะเดินทางไปที่เราจะตั้งเป็นกองบัญชาการเป็นโรงเรียนบ้านร่มเกล้า4นะครับ ถนนที่มาก็เป็นเส้นที่จะมุ่งหน้าไปที่อำเภออุ้มผางนะครับ เส้นนี้ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ 1,200 กว่าโค้งนะฮะ สองข้างทางเป็นวิวขุนเขาสวยมากๆเลย ตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าไปที่อำเภอพบพระ เวลาก็ประมาณสัก8 โมงนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะถึงโรงเรียนแล้วนะครับ โอเคลูกเพจครับ ถึงโรงเรียนแล้วครับผม โรงเรียนบ้านร่มเกล้า4นะครับ โรงเรียนบรรยากาศดีมากครับ ข้างหลังเป็นภูเขานะ แล้วก็ตอนนี้มีหมอกด้วย เอาละครับลูกเพจครับ ถึงโรงเรียนเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็เป็นบริเวณพื้นที่ของโรงเรียนนะฮะ ร่มรื่นนะฮะลูกเพจดู มีต้นไม้นะครับ ให้ร่มเงา นี่ อันนี้เขาก็นอนเปลนะง่ายๆนะฮะ ก็กางเต็นท์นอนกันง่ายๆลูกเพจ อากาศดีมาก ตอนนี้หลายๆคนก็หมดแรงแล้วนะฮะ ทักทายลูกเพจอีจันหน่อยฮะ อันนี้ก็เป็นพี่น้องชาวสมาคมออฟโรดไทยช่วยเหลือเพื่อนร่วมทางนะลูกเพจนะ โอเคลูกเพจครับ เดี๋ยวผมจะเซตแคมป์นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะรอประชุมตอน4 โมงนะครับ ลูกเพจครับ ก็ปรากฏว่าฝนตกหนักเลยนะครับ แล้วก็อากาศค่อนข้างจะเย็นแล้วนะครับ ผมว่าคืนนี้ต้องหนาวแน่ๆ หนาวมากๆครับ เดี๋ยวผมก็คงจะต้องนั่งอยู่ในเต็นท์ก่อนนะฮะ รอให้ฝนหยุดจริงๆแล้วเดี๋ยวถึงค่อย ไปร่วมประชุมนะครับลูกเพจ เช้าวันที่2นะครับที่โรงเรียนบ้านร่มเกล้า4นะครับเช้าวันนี้นะครับเราจะเดินทางไปที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่กลองใหญ่นะครับซึ่งที่นั่นจะเป็นหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่หน่วยแรกเลยของทริปนี้นะครับ น้าแผนการเดินทางวันนี้สักเท่าไหร่ฮะ
ครับ
กี่กิโลสภาพพื้นที่
ระยะทางอยู่ประมาณสัก40
ครับ
โลครับต้องใช้เวลาอยู่ประมาณ1
อ๋อ
ชั่วโมงครับแต่ก็
40 กิโล1ชั่วโมง
ใช่ครับเพราะว่ามันจะเป็นทางเขาทั้งหมดครับจะคดไปคดมาขึ้นเนินเยอะมากครับ
ครับผม
ครับผม
แล้วก็ในรถก็มีคุณครูกศน2ท่านนะในพื้นที่ขออนุญาตนะครับคุณครูครับครับวันนี้คุณครูมาอำนวยความสะดวกเรื่องอะไรบ้างครับ
ค่ะค่ะ
ครับผมว่าไง
เรื่องการลงข้อมูลรับข้อมูลของผู้มาใช้บริการค่ะของ
ครับของเด็กๆ
ค่ะค่ะค่ะ
ไม่ได้เลย
นะครับก็จะเป็นจะต้องมีคุณครูที่เสียสละแบบนี้แหละนะครับมาคอยลงข้อมูลดูไม่ให้ตกหล่นนะครับ
ไม่ได้นะ
ค่ะ
มีรถสวนนะครับหนึ่งคัน
นี่คือเส้นทางไปโรงเรียนบ้านแม่กลองใหญ่นะครับคุณครูบอกว่า เมื่อก่อนนะตอนยังไม่มีถนนเนี่ย มันจะเป็นแบบทางออฟโรดนะลูกเพจ โอ้โหหน้าฝนนี่ไม่อยากคิดนะ
ดันยาวขึ้นมาครับดันยาวขึ้นมาเลยครับ
เพราะมันชันมากเลยทางขึ้นเมื่อกี้ครับคือโรงเรียนมันอยู่ในพื้นที่
โอ้โหนี่ขึ้นมา
ดันยาวเลยนะครับดันยาวมา
สูงมากลูกเพจลองนึกนะถ้าเราอยู่ที่นี่แล้วเราจะต้องเข้าไปหาหมอแล้วชาวบ้านไม่ได้มีรถยนต์ทุกคนนะลูกเพจผมบอกเลยนะว่ามูลนิธิพอสวนะครับเป็นมูลนิธิที่ช่วยทำให้ชาวบ้านเหล่านี้ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็เกิดมาจากสมเด็จย่านะครับที่ท่านได้ทรง
โอ้หักศอกด้านซ้ายมีวัวนะครับ
ก่อตั้งมูลนิธิพอสวขึ้นมานะครับปัจจุบันนี้ก็นอกจากอาสาสมัครแล้วนะครับก็จะมีหน่วยงานภาครัฐเนี่ยอย่างคุณครูกศนนะครับแล้วก็สาธารณสุขในพื้นที่เนี่ยเขาก็จะมาช่วยกัน
เนินลาดชันมาก
ถึงแล้วครับลูกเพจบ้านแม่กลองใหญ่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปทำฟันนะเดี๋ยวไปทำฟันนะ
อันนี้สายปะเนี่ยฮะสายเปล่า
เดี๋ยวไปทำฟันนะ มีเป็ดเจ้าถิ่นนะฮะ <laughs> อยู่กลางถนนแต่ว่าโอเคตอนนี้ทุกตัวก็ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วนะฮะเราไม่ได้เหยียบตัวไหนนะลูกเพจ ถึงโรงเรียนแล้วลูกเพจ ลูกเพจครับบ้านแม่กลองใหญ่โอ้โหแบบ โรงเรียนบรรยากาศดีมากลูกเพจ เงียบสงบนะครับแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติที่สูงเลยทีเดียวนะครับผม นี่ อันนี้เป็นรถของมูลนิธิพอสวนะครับรถพวกนี้ลูกเพจเป็นรถที่มีน้ำหนักมากนะครับแล้วก็เป็นรถออฟโรดที่ข้างในเนี่ยมีอุปกรณ์นะครับที่สามารถมาตั้งหน่วยทันตกรรมได้เหมือนกับคลินิกในโรงพยาบาลยังไงอย่างนั้นเลยลูกเพจนี่นะครับก็มีเจ้าหน้าที่จากทางโรงพยาบาลอุ้มผางจังหวัดตากมาด้วยอันนี้ก็คือเป็นหน่วยงานภาครัฐนะของกระทรวงสาธารณสุขนะครับคือไม่ได้มีแต่เฉพาะมูลนิธิพอสวเท่านั้นนะลูกเพจมีหน่วยงานภาครัฐอื่นๆนะครับที่ร่วมกันบูรณาการไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขจังหวัดกศนนะครับอาสาสมัครที่เป็นประชาชนทั่วไปเช่นคุณหมอที่มาจากทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็อาสาสมัครภาคออฟโรดนะฮะที่มาร่วมกันนะครับในการดูแลขบวนนะครับของมูลนิธิพอสวให้เดินทางมาถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยแล้วก็กลับไปที่กองอำนวยการด้วยความปลอดภัยนะครับ
สว2นะครับ ใครที่ดูแลรับผิดชอบรถสว2เตรียมประจำที่ครับ รถสว2ถอยแล้วนะครับ ยกสัมภาระลงเข้าประจำที่ครับ
เรากำลังเร่งเพื่อที่จะจัดเตรียมสถานที่ในการที่เข้ารักษา
มีกี่โต๊ะวันนี้
9 โต๊ะครับ
โอ้โหทำไมเยอะจังอะ
ก็คนรับเข้ารับเนี่ยประมาณเกือบ200 คน 1 คนเนี่ยอาจจะมีหลายเคสก็ได้ ทั้งถอนฟันทั้งอุดทั้งอะไรเงี้ยคือต้องใช้เวลามานาน เขาต้องรีบทำทริปนี้ถือว่ายังไม่ค่อยลำบากมาก
ครับ
เพราะว่าเป็นถนนลาดยางแล้วก็วิ่งมา แต่บางทริปเนี่ยโอ้โหบอกเลยเลยครับว่าทุรกันดารมาก
ครับอย่างเช่นที่ลูกเพจเคยดูนะคลิปที่ผมไปบ้านเสาหินในป่าสารวินลูกเพจโอ้โห
ใช่ ทั้งขึ้นเขาทั้งลงห้วยถนนเนี่ยเป็นเละหมดเลยครับเราก็ผ่านกันมาแล้วนะครับ
ครับแต่ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนทางมูลนิธิพอสวนะครับแล้วก็อาสาสมัครทุกคนจะไป
ใช่ ใช่
หลายๆท่านเนี่ยเคยดูแต่ในข่าวในพระราชสำนักนะครับแต่อาจจะยังไม่เห็นว่าวิธีการเป็นยังไงนะครับการที่มาเซตเก้าอี้แบบนี้มาเซตหน่วยแพทย์ทันตกรรมเคลื่อนที่แบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะลูกเพจต้องเดินทางเข้ามามันมีเรื่องของความปลอดภัยในการเดินทางนะครับเรื่องของจำนวนคนบุคลากรที่ต้องมาช่วยกันนะครับพร้อมที่จะให้ประชาชนมารับบริการด้วยเวลาที่เร็วที่สุดใช้เวลาสั้นที่สุดในการเซตเพื่อที่จะได้มีเวลาให้ประชาชนเข้ามารับบริการได้นานที่สุดได้มากที่สุดแล้วก็ครบถ้วนที่สุดนั่นเองครับ ลูกเพจครับตอนนี้ก็มาอยู่กับพี่เด่นนะครับจากมูลนิธิพอสวนะครับพี่เด่นครับในเรื่องของการลงทะเบียนนี่ขั้นตอนเป็นไงครับพี่
ครับผม ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นระบบใหม่ เราใช้เหมือนกับในโรงพยาบาล เอาบัตรประชาชนเสียบแล้วก็ข้อมูลจะเด้งขึ้นมาปกติเลย ส่วนมากตามชายแดนเนี่ยจะเป็นบัตรขาวชมพูแล้วก็ฟ้าอะไรพวกนี้มันจะไม่มีเลข 13 หลักอาจจะต้องทำตรงนี้ให้
ครับทำประวัติให้ใหม่
ครับ ทำประวัติให้ใหม่เพื่อที่จะรันระบบได้
ครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นบริการที่ปรับให้ประชาชนได้ประโยชน์อย่างสูงสุดนั่นแหละ
ใช่ครับใช่ครับสะดวกขึ้น
นะของทางมูลนิธิพอสวนะครับคนทำงานก็ทำงานง่ายขึ้นเนี่ยเด็กๆมาต่อคิวน่ารักจังเลยนะฮะเดี๋ยวหลังจากต่อคิวเสร็จนะครับเด็กๆก็จะไปรับน้ำยาบ้วนปากแล้วก็เข้าไปให้คุณหมอตรวจนะฮะ
ครับ
คือหนึ่งเตียงเนี่ยก็จะมีคุณหมอนะครับแล้วก็มีผู้ช่วยตอนนี้ให้บริการเต็มทุกโต๊ะทุกเตียงครับ ลูกเพจครับภารกิจวันที่2นะครับน้าแผนวันนี้เส้นทางเป็นไงฮะ
เส้นทางก็ ง่ายๆครับวันนี้ไม่ยากมากเพราะว่า ห่างจากจุดที่เราจะไปเนี่ยประมาณแค่ประมาณ10 กิโลเมตรเท่านั้นเอง
ครับผม ลูกเพจครับหน้าที่หลักของอาสาสมัครออฟโรดนะครับนั่นก็คือการนำขบวนให้สัญญาณนะครับแล้วก็คอยรายงานสภาพการจราจรเพราะว่าขบวนค่อนข้างยาวนะครับแล้วก็รถของมูลนิธิพสวเนี่ยที่เป็นรถหน่วยทันตแพทย์ค่อนข้างมีน้ำหนักมากเวลาจะเบรกมันต้องใช้ระยะในการเบรกเพราะว่าอุปกรณ์ก็ดีตัวรถเองก็ดีนะฮะน้ำหนักเยอะพอสมควรนะครับวันนี้เรามาที่โรงเรียนบ้านแม่กลองน้อยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะครับส่วนวันที่3กับ4เนี่ยเราจะกลับไปที่ โรงเรียนบ้านร่ม94ที่เป็นสถานที่ตั้งแคมป์ของพวกเรานะครับ นี่ก็อีกหนึ่งคันนะฮะของสมาคมออฟโรดไทยช่วยเหลือเพื่อนร่วมทางนะครับ เดี๋ยวอาคารนี้นะฮะทางโรงเรียนจัดไว้ให้เป็นศูนย์ทันตกรรมเคลื่อนที่นะครับที่จะทำการตรวจรักษาช่องปากแล้วก็ฟันให้กับเด็กๆนะครับเดี๋ยวนักก๊อตก็จะ จัดกิจกรรมสันทนาการให้กับเด็กๆ
อยากจะหามุมที่ พอน้องๆเด็กๆนักเรียนนะครับทำฟันเสร็จอาจจะเศร้าเจ็บนิดนึง
ครับ ครับผม
นะครับเราก็จะหาจุดที่ออกมาปุ๊บก็เจอปลอบใจวันนี้เรามีของแจกมา
ปลอบใจเขาหน่อย ครับ
มากกว่าเมื่อวาน
ครับ
นะครับเมื่อวานเนี่ยเราเนื่องจากเราก็ไม่ทราบว่าเด็กมีจำนวนเท่าไหร่ที่ออกมาทำฟัน
ครับ
แต่ก็ยังไม่ใช่ว่าไม่พอนะครับเมื่อวานยังเหลือกลับมา แต่วันนี้เตรียมมาอีก
ครับ
นะฮะมากมายมากมาย
เราจัดเต็มมาเลยอ่ะคือมีครบทุก3โรงเรียน4วัน
ครับผม ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะฮะครับผม
ทีมแพทย์ที่เห็นเนี่ยเป็นรถทันตกรรมเคลื่อนที่ที่ภายในรถทันตกรรมแต่ละคันเนี่ยก็จะบรรจุพวกอุปกรณ์ในการทำฟันไม่ว่าจะเป็นเตียงเครื่องเจียร์เครื่องขูดเครื่องอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยเป็นเหมือนกับโรงพยาบาลทันตกรรมเคลื่อนที่ย่อยๆเลยมูลค่าในรถแต่ละคันเนี่ยเป็น10 ล้านขึ้นการที่เราจะนำพารถเข้ามาเนี่ยเราต้องมาสำรวจเส้นทางก่อนนั่นคือหน้าที่ของออฟโรดเลยคนออฟโรดเนี่ยจะใช้รถยนต์ที่มีสมรรถนะสูงกว่ารถยนต์ปกติทั่วไปแล้วบวกกับว่าความชำนาญของคนที่ใช้รถยนต์ออฟโรดในทีมของอาสาสมัครออฟโรดก็มีความชำนาญในพื้นที่ใน1ปีจะออกหน่วยอยู่ประมาณ4 เดือน
เคยคุยกับคุณหมอคุณหมอบอกว่าชีวิตหนึ่งขอให้ได้มาพสวสักครั้งหนึ่ง
นะครับ ขอให้ได้มามันเป็นเกียรติประวัติสำหรับตนเองและครอบครัว
แล้วคุณหมอเขาก็แบบเหมือนมีสมเด็จย่าเป็นต้นแบบอยู่แล้วคุณหมอก็แบบอยากจะตามรอยของท่านนะฮะได้มา
ใช่ ใช่ใช่
มีส่วนร่วมในการเนี่ยทำในสิ่งที่ท่านทิ้งไว้ให้เป็นมรดก
ใช่ครับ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 
ทางด้านสาธารณสุข ของคนไทย
กี่โจทย์ความฝันไม่มีหวั่นไหว สูงแค่ไหน ไปให้ถึง
ลูกเพจครับนี่ก็คือด้านในรถผมนะครับจะเห็นได้เลยนะฮะว่า ข้างหลังเนี่ยคือพอมันเป็น smart cab มันจะมีพื้นที่เหลือสำหรับการเก็บของเก็บสัมภาระได้อีกนะครับอย่างตัวนี้นะครับเป็น power station Jackery นะครับผมก็เอาไว้เสียบพวกแบตเตอรี่ต่างๆนะครับเวลาที่ถึงที่หมายแล้วเราดับเครื่องรถยนต์แล้วนะครับเวลา แบตเตอรี่หมดเนี่ยก็เอามาเสียบชาร์จกับเจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับสะดวกสบายนะฮะแล้วก็ตัวนี้ครับนี่คือเจ้าตู้เย็น หรือว่าตู้แช่แข็งไมคูแมนนะครับเป็นอีกหนึ่ง อุปกรณ์แคมปิ้งที่ผมชอบมากนะครับเนื่องจากว่าคือมันสะดวกสบายเราจะมีน้ำเย็นๆเนี่ยดื่มตลอดเวลาหรือว่าแม้กระทั่งแช่ของสดเนี่ยอย่างอันนี้ไข่ไก่ผมก็แช่ไว้จะแช่ไส้กรอกหมูอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะฮะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่สะดวกสบายแล้วก็ผมชอบมากๆเลยนะมีตัวเดียวจบเลยนะแล้วก็สามารถใช้กับเนี่ยเจ้า power station ตัวนี้ได้เสียบปลั๊กตรงนี้ก็ได้แต่อันนี้ผมเสียบพ่วงอยู่กับ เป็นตัวแบตเตอรี่รถยนต์นะครับผม โอเคนะฮะ ก็นี่ก็เป็น อุปกรณ์นะฮะในการเดินทางของผมนะครับ พร้อม อ้าวลืมหยิบน้ำเลยลูกเพจ <laughs> มัวแต่โม้ <laughs> นี่ฮะ ลุย หน่วยวันนี้เป็นวันที่3แล้วนะฮะที่โรงเรียนบ้านร่มเกล้า4จุดนี้คือจุดที่เรามาออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่นะครับวันนี้เราเต็มทั้งหมด9เตียงเลยแล้ววันนี้นะครับโดยประมาณนะจากข้อมูลที่คุยนะครับกับทางกศน.นะฮะวันนี้มีคนมาประมาณ400คนแล้วคิดดูคุณหมอต้องทำอ่ะคนนึงทำผมว่าไม่ต่ำกว่าแบบ50คนแต่คุณหมอบอกไม่เป็นไรสู้คุณหมอเนี่ยนะสักประมาณ 8:30 นคุณหมอนั่งปฏิบัติหน้าที่ปุ๊บคุณหมอไม่ได้ลุกเลยนะลุกอีกทีตอนเที่ยง ทานข้าวกลางวันพอบ่ายโมงนั่งต่อจนจบครับนี่คือความเสียสละของคุณหมอนะที่สมัครเข้ามาจากทั่วประเทศนะครับผมของเราก็เป็น ทางสมาคมออฟโรดไทยช่วยเหลือเพื่อนร่วมทางของเราเนี่ยแล้วก็ทางร้อยดอยด้วยนะฮะที่เรามาร่วมกันเราก็เป็นอาสาสมัครภาคประชาชนนะฮะในส่วนของอาสาสมัครออฟโรดที่นำคุณหมอเข้ามาในพื้นที่แล้วเราก็ช่วยจัดเตรียมนะฮะจัดคิวต่างๆเพื่อให้ภารกิจผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ วันนี้นะครับลาไปด้วยภาพบรรยากาศสวยๆของบรรยากาศของการออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่มูลนิธิพอสวที่พวกเราชาวสมาคมออฟโรดไทยช่วยเหลือเพื่อร่วมทางและอีจันแคมป์ได้มาร่วมภารกิจในวันนี้นะครับให้ภารกิจนั้นสำเร็จไปได้ด้วยดีและทริปหน้าผมจะพาลูกเพจไปใช้ชีวิตผจญภัยหัวใจจิตอาสากันที่ไหนต้องติดตามกันนะครับ
ครับก็ขอขอบคุณพี่ๆอับรถคุณครูกัตนอคุณหมอเจ้าที่อนามัย นะครับ โรงพยาบาลอุ้มผาง นะครับที่ร่วมกันปฏิบัติงานในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีและเดินทางกลับปลอดภัยทุกท่านนะครับ